สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็กลับมาพบกับแบบฝึกหัดนะครับสำหรับมือใหม่ หัดร้องเพลงนะครับ ก็ยังอยู่กับเรื่องการหายใจนะครับทำไมถึงเน้นเรื่องการหายใจ เพราะว่าการหายใจสำคัญที่สุดในการร้องเพลงนะครับ ถ้ามีลมหายใจเราก็มีเสียงนะครับ ถ้าไม่มีลมหายใจเราก็เสียชีวิต <laughs> นะครับ เราก็จะไม่มีเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือเราหายใจเข้านะครับ ต้องหายใจให้ได้ปริมาณอากาศที่มากและ การหายใจเข้าเนี่ยมันจะช่วยให้เรา อยู่ในตำแหน่งของการร้องเพลงที่ถูกต้องนะครับเวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ย ช่องคอมันจะเปิดแล้วก็จะหย่อนโดยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติธรรมชาติเลย แล้วเราล็อกตำแหน่งตรงนั้นเอาไว้ เราเรียกว่าการ กลั้นหายใจหรือการ หยุดหายใจนะครับ ในการล็อกลมหายใจตรงนั้นนะครับ แต่ว่าโอเคในฝั่งนี้เราจะเริ่มจากการฝึกการหายใจเข้าก่อนนะครับ สิ่งแนะนำอันดับแรกคือหายใจเข้าปกติด้วยจมูก อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ให้น้องซันวาดมือตามผมนะฮะ อย่างนี้นะครับ หายใจเข้า อ่าอ่าใช่อยู่บนอกอ่าจะรู้สึกถึงท่าทางทีนี้พอนี้พอเราหายใจออกก็รักษาไว้ โอเค ทีนี้พอเราร้องเพลงจริงเราก็จะหายใจอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่เอามือขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับ แต่ว่าให้เราเอามือขึ้นให้ชินก่อนว่า body figure หรือว่า body position ของเราจะเป็นยังไงนะครับ เพราะปกติเราจะนั่งเหี่ยวๆหรือยืนเหี่ยวๆใช่ไหมพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกเปิดหน้าอก เปิดไหล่ทันทีนะ จะอยู่ตำแหน่งที่พร้อมที่จะใช้งานลมจากปอด ของเรา โอเคไหมหายใจเข้าด้วยจมูกนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ กั้น เป่าลม ทีนี้เมื่อเอามือลงนะครับ หน้าอกเราจะไม่เปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่ลงไปด้วย
ใช่ ไม่ลงไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีฝึกวิธีที่สองนะครับ ให้เรา เหมือนกับกำลัง ดม นะครับ อะไรแบบดมกลิ่นสักอย่างหนึ่งดมกลิ่นขนมกลิ่นผลไม้กลิ่นดอกไม้อะไรอย่างนี้นะ
สักอย่าง
จะทำอย่างนี้นะครับ อ่าจะได้ไหมเราเคยทำแล้วนะครับ ให้เราฝึกในการดม นี้สามปืดนะครับ อ่าลองดูนะครับ หายใจเข้า หายใจเข้า ดีครับ วิธีที่สามนะครับ เราจะเรียกว่าการหายใจเข้าแบบกรน เหมือนเรานอนกรนเนี่ย เคยนอนกรนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะผมเป็นคนที่ โชคดีมากที่ไม่ไม่กรนเลยอ่ะแต่ลองแต่เคยเห็นคนกรนใช่ไหมครับ
ดี ใช่ใช่
อ่ะเราลองลองแกล้งแกล้งแบบทำเป็นกรนดูนะตัวอย่างนะครับ นะหายใจด้วยจมูกนะครับแล้วก็ให้รู้สึกว่าเข้าไป อ้าปากด้วยครับแล้วกั้นหายใจ แล้วกั้นแล้วปล่อย อีกรอบนึง นะหายใจด้วยจมูกให้มีเสียง
ทำไม่ทำไม่ได้
อ่าโอเคทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่าวิธีที่สามเนาะ วิธีที่สี่นะครับให้หายใจแบบตกใจ ด้วยปากนะครับเหมือนกับ <gasps> ให้มีเสียงแบบเออสูดลมเข้าไปนะครับ <gasps> ดีครับอ่านะครับแล้วเอามือทุกอย่างต้องมีมือประกอบด้วยโอเคปล่อยลมออก หายใจเข้า <gasps> ทำหน้าตกใจ ปล่อยลมออก เนี่ยครับคือการฝึกหายใจเข้านะครับก็มีหลายวิธีนะครับผมก็แนะนำสี่วิธีที่เอาไปฝึกแต่ว่าที่เราหายใจเข้าจริงๆเราก็จะหายใจแบบใช้ปากนะครับปกติ ความรู้สึกคือเหมือนกับหายใจแบบตกใจ ตกใจดีใจแฮปปี้เบิกบาน นะแต่เราหายจริงๆเราจะไม่มีเสียงนะครับ <gasps> อันนี้ใช้แค่ฝึกแต่พอหายใจจริงเราจะหายใจแบบนี้ โอเคทบทวนนะครับหายใจแบบที่หนึ่งหายใจด้วยจมูกนะครับ หายใจที่สองดม หายใจที่สามกรน หายใจที่สี่ตกใจ นะครับเมื่อเราหายใจทั้งสี่วิธีแล้วนะครับฝึกทำสลับไปหรือหรือว่าแล้วแต่ความสะดวกหรือความถนัดของแต่ละคนให้เราค้างเอาไว้ก่อน สมมติว่าเราทำแบบตกใจนะครับ ให้ค้างเอาไว้ เมื่อเราค้างลมหายใจเอาไว้หรือเราดูดลมหายใจเอาไว้หรือเรากั้นลมหายใจเอาไว้ ให้เรารักษา กล้ามเนื้อหรือตำแหน่งหรือทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ ไว้ใช้ตอนที่เราเปล่งเสียง นึกออกไหมหายใจเข้า รู้สึกไง เวลาเราร้องเพลง เราจะรู้สึกรักษาความรู้สึกรักษาร่างกายรักษาระเบียบต่างๆให้เหมือนเดิมทุกประการ โอเคไหมเข้าใจบ้างหลักการคือหายใจเข้า ร้อง โอเคไหมนี่คือวิธีการร้องเพลงและวิธีการใช้ลมหายใจที่ ปลอดภัย เพราะว่ามันจะไม่มีแรงดันมาที่คอหรือว่า แรงเสียดสีจากลมมาที่เส้นเสียง นะครับทำให้สุขภาพเสียงของเราดีเพราะว่าเส้นเสียงเราใช้น้อยมาก แต่ถ้าเกิดคุณ <gasps> โอ้ คุณไปเปลี่ยนวิถีของลม นะครับเสียงมันก็จะ ทำลายลมจะทำลายเส้นเสียงเพราะว่าแรงดันของลมที่เราพยายามอัดเข้ามาที่กล่องเสียงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เส้นเสียงสั่นทั้งเส้นนะครับแล้วเส้นเสียงจะถูกบังคับให้สั่นมันจะทำลายความแข็งแรงของเส้นเสียงเพราะว่าปกติแล้วที่ผมบอกอะเส้นเสียงจะสั่นน้อยๆปลายๆจะสั่นไม่เยอะ ลมหายใจอย่าแอทแทกแรงนะครับไม่ใช่ว่า อันนี้คือแอทแทกแรง แล้วสาวรู้สึกหายใจเข้า แค่นี้พอแล้วอย่าเยอะกว่านั้นหรืออย่าน้อยกว่านั้นนะครับโอเคไหมนะครับสำหรับแบบฝึกหัดในการหายใจเข้านะครับก็มีสี่แบบฝึกหัดให้ไปฝึกกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวน้องซันกลับไปฝึกที่บ้านนะ
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ